ผมมีเส้นสายซึ่งสามารถต่อยอดไปจนถึง ยากุซ่าระดับบิ๊ก ยากุซ่าระดับบิ๊กก็ รู้สึกสนใจกับสิ่งที่ผมกำลังจะสร้างภาพยนตร์เรื่อง Twilight in Tokyo ก็เดินทางมาด้วยตัวเองพร้อมกับลูกน้องกลุ่มหนึ่งแหละครับก็มากันได้มาดยากุซ่าแท้ๆมาถึงก็มาถามผมว่าจะถ่ายอะไรยังไงผมบอกผมขอเวลา2ชั่วโมงปิดถนนชินจูกุต้องการให้นางเอกเดินถือดอกไม้มาตามถนนแล้วก็เมาแล้วก็มีนางเอกเดินมาแล้วก็มาฆ่าตัวตายกลางถนนผมอธิบายฉากที่ผมจะถ่ายทำประมาณ 2-3 ฉากผมขอเวลาแค่นี้2 หรือ 3 ชั่วโมงซึ่งยากุซ่าตัวบิ๊ก พอรู้คอนเซปต์รู้เป้าหมายว่าผมจะถ่ายทำอะไรเพื่ออะไรผมเชื่อว่ายากุซ่าคนนี้ก็คงชื่นชมผู้หญิงไทยที่ไปขายบริการที่นั่นพอสมควรแล้วครับก็บอกโอเคอนุญาตให้ผมถ่ายทำได้แล้วก็แจ้งให้ลูกน้องช่วยบริการความสะดวกอย่าให้ใครมาก่อกวนซึ่งผมก็ได้รับความร่วมมือโดยดีไม่ได้จากเจ้าหน้าที่ตำรวจกรุงโตเกียวนะครับจากยากุซ่าเขามีการเอื้อ อาทรบริการให้ผมสามารถถ่ายตามตอกซอกซอยต่างๆของถนนชินจูกุได้ซึ่ง ผมใช้เวลาไม่3ชั่วโมงครับไปไปมาๆผมขอแบบนั้นถึง3วัน3คืนซึ่งทำให้ผมได้สร้างภาพยนตร์ที่มีคุณภาพคือสามารถเจาะลึก ความเป็นถนนชินจูกุออกมาได้ซึ่งผมพอใจและก็ต้องขอขอบคุณตรงนี้ด้วยนะครับที่ว่าการให้ความร่วมมือจากผู้มีอิทธิพลท้องถิ่นมีผลต่อการสร้างภาพยนตร์มากมายการเดินทางไปถ่ายภาพยนตร์ในต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นประเทศไหนก็แต่ออสเตรเลียอินเดียถ้าไม่มีเจ้าที่เจ้าทางคอยให้ความช่วยเหลือเขาก็จะมาขัดขวางนั่นเป็นสิ่งที่เป็นปัญหาของผู้สร้างภาพยนตร์ไทยส่วนใหญ่แต่ผมก็ผ่านจุดนี้มาได้ด้วยดีก็ถือว่าโชคดีนะครับตลอดระยะเวลาประมาณ3อาทิตย์ ที่เราใช้ชีวิตในการดำเนินการถ่ายทำภาพยนตร์เรื่อง Twilight in Tokyo ในกรุงโตเกียวเมื่อ 23 ปีที่แล้ว ทีมงานผมได้พักผ่อนนอนหลับกันวันไม่เกิน 3-4 ชั่วโมงเราจะถ่ายจนเราหมดแรง หมดความรู้สึกว่าจะดำเนินการต่อไปได้เราก็จะหยุดพักเสร็จเรียบร้อยเราก็จะตื่นกันตี 5เพื่อไปยัง location ที่จะใช้ในการถ่ายทำซึ่งเราวาง report เรามี schedule ในการทำงานไว้เรียบร้อยแล้วว่าเราจะถ่ายตรงนี้แล้วเดินทางไปตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ซึ่งการเตรียมงานถ่ายทำนั้นได้วางแผนล่วงหน้าแล้วเป็นเวลาหลายเดือน ซึ่งเรากำลังไปพูดถึงความเป็นมนุษย์เรากำลังไปพูดถึงความดิบของมนุษย์ อยู่กลางเมืองหลวงที่เจริญที่สุดในโลกเมืองหนึ่ง เป็นปัญหาที่ผมต้องตอบโจทย์ตัวเองในฐานะที่ผมเป็นคนเขียนบทภาพยนตร์เรื่องนี้ในฐานะที่ผมเป็นผู้กำกับภาพยนตร์เรื่องนี้ คุณผู้ชมพอจะเข้าใจนะครับ ผมกำลังไปถ่ายทำสิ่งที่ต่ำต้อยและมืดดำ ในเมืองที่สว่างไสวด้วยแสงไฟและเทคโนโลยี มันขัดแย้งกัน และผมต้องตอบโจทย์ให้ได้ผมต้องตีโจทย์ให้ได้ว่า ตึกละฟ้า รถไฟฟ้าที่วิ่งข้ามหัวเราไปรถไฟฟ้าใต้ดิน กับผู้หญิงขายบริการที่แลกจิตวิญญาณและร่างกายตัวเองเพื่อจะได้เม็ดเงินจาก ชายญี่ปุ่น ชายผู้เมาเหล้า ชายผู้เสียสติ ชายผู้มักมากในกามที่โยนเม็ดเงินลงมาไม่กี่ตังค์แล้วก็พยายามแทะโลมร่างกายของเธออย่างสาสมอย่างสะใจแล้วก็จากไป ทิ้งไว้เพียงคราบน้ำกามและคราบน้ำตา บนเรือนร่างของหญิงไทยที่ค้ากามข้ามชาติ ท่ามกลางแสงไฟอันสวยหรูของถนนชินจูกุ ตึกลับฟ้าของนครโตเกียว ประชากร 12 ล้านคน และเทคโนโลยีอันล้ำลึก มันขัดแย้งกัน แต่ผมก็ตอบโจทย์ได้ในระดับที่ผมพอใจ สิ่งหนึ่งซึ่งเป็นคำตอบ ยืนยันให้ผมสบายใจและมั่นใจได้ว่าผมได้เดินทางมาถูกทางแล้ว นั่นคือผลลัพธ์ที่ได้จากการสร้างภาพยนตร์เรื่องนี้ ประชาชนได้แห่แหนไปชมภาพยนตร์เรื่องกลกามแห่งความรักแน่นโรงล้นโรงทุกรอบ ในโรงภาพยนตร์ที่ไม่ใช่เป็นโรงภาพยนตร์เด่นดังในสมัยนั้น ในเครือ OA ผมไม่ได้เข้าเครือบิ๊กมหาบิ๊ก อย่างที่ทุกคนเข้าใจเป็นโรงภาพยนตร์เล็กๆซึ่งเข้าอยู่ที่5โรง แต่ผลตอบรับดีเกินคาดมีคนแห่แหนเข้ามาเพื่อจะแย่งซื้อตั๋วและพร้อมที่จะนั่งรออีก 3-4 ชั่วโมงเพื่อจะดูรอบต่อไป และ สิ่งตอบรับที่บอกให้ผมรู้ว่าผมมาถูกทางแล้วก็คือรางวัลเขียนบทภาพยนตร์ยอดเยี่ยมนั่นคือตุ๊กตาทองที่ผมได้รับจากภาพยนตร์การเขียนบทภาพยนตร์เรื่องกลกามแห่งความรัก แต่เหนืออื่นใด สิ่งที่ผมภูมิใจลึกๆก็คือว่า เมื่อผมหยิบหนังชีวิตลึกๆหยิบภาพยนตร์ชีวิตเกี่ยวกับโสเภณีมาทำ ผมทำได้สำเร็จระดับหนึ่ง แต่ที่สิ่งที่ผมผิดหวังก็คือว่าคนที่ไม่ได้ชมภาพยนตร์เรื่องกลกามแห่งความรัก จะมองไขว้เขว ผิดไปจาก สิ่งที่มันเป็นจริง มีคนส่วนมากที่ไม่ได้ชมภาพยนตร์เรื่องกลกามแห่งความรักจะด้วยเหตุผลใดก็แล้วแต่ มองว่าภาพยนตร์หนึ่งกลกามแห่งความรักเป็นภาพยนตร์ที่หนังโป๊เป็นหนังเรท R เป็นหนังมีฉากเลิฟซีนอยู่เต็มไปหมด เป็นภาพยนตร์ที่ผู้กำกับภาพยนตร์เจ้าของภาพยนตร์สร้างขึ้นมาเพื่อจะโชว์ฉากเลิฟซีน เป็นการเข้าใจผิดครับภาพยนตร์เรื่องกลกามแห่งความรักเป็นภาพยนตร์ชีวิตหนักๆคนเราขายตัว มันเป็นเรื่องหนักอยู่แล้วครับ และสิ่งหนึ่ง ที่ผมจะขออธิบายความในใจที่ผมพยายามจะพูดบอกมาตลอดระยะเวลา 23 ปีคือว่า ถ้าผมทำหนังเรื่องเลขานุการ มันก็จะมีเลขานุการสวยๆนั่งอยู่ที่โต๊ะแล้วก็คอยจดชวเลขคอยพิมพ์คอมพิวเตอร์คอยตอบโจทย์ให้กับเจ้านายหรือผู้จัดการหรือผู้อำนวยการของบริษัทเธอ ถ้าผมทำหนังเกี่ยวกับ นักบินหญิง มันก็จะเป็นนักบินหญิงที่สามารถจะขับเครื่องบินโดยสารขับเครื่องบินรบ นั่นก็อีกเรื่องหนึ่ง ถ้าผมทำเรื่องนักการเมืองหญิงก็จะเป็นเรื่องจะมีฉากที่นักการเมืองหญิงผู้นี้ไปไฮปาร์คไปหาเสียงไปทำทุกอย่าง ในธุรกิจการเมือง แต่กลกามแห่งความรักตัวเอกของเรื่องเป็นผู้หญิงโสเภณีแน่นอนครับ เธอไม่ได้นั่งโต๊ะเพื่อจะพิมพ์คอมพิวเตอร์ แล้วก็ไม่ได้เดินหาเสียงบนท้องถนนไม่มีเวทีไฮปาร์คสำหรับผู้หญิงโสเภณีและเธอก็ไม่ได้เป็นนักบินไม่ได้นั่งอยู่บนเครื่องบิน F-15 หรือเครื่องบินจัมโบ้ เธอเป็นโสเภณีเพราะนั้นร่างของเธอต้องนอนหงายอยู่บนเตียง เพื่อให้ผู้อื่นมาเสพกามมันเป็นการค้ากามครับ เมื่อตัวละครของภาพยนตร์เรื่องกลกามความรัก เป็นผู้หญิงโสเภณี ฉาก make love ฉาก love scene มันย่อมมีแน่นอนครับจะบนเตียงในห้องน้ำก้งโค้งที่ริมหน้าต่างประตูลิฟต์หรือว่า ในครัว มันต้องมี แต่ทั้งหมดทั้งมวลนั้น ไม่ได้มีเพื่อสนองตอบตัณหาของผู้กำกับของคนเขียนบทของผู้อำนวยการสร้างหรือของผู้ดู แต่ผมพยายามนำเสนอให้เห็นว่า นี่คือชีวิตของคนเรา คุณไปมองการ make love เป็นเรื่องโป๊ทั้งหมดเข้าใจผิดแล้วครับ บางคน make love กันเพื่อมีลูก บางคน make love กันเสพสังวาสกันเพื่อสืบเผ่าพันธุ์ แต่ตัวละครเรื่องกลกาม make love เพื่อขายเพื่อจะเอาเม็ดเงิน ในมือของตัวละครเลียวโกะกำเงินเยนเป็นกำมือของเธอกำเงินเยนไว้ขณะที่ ลูกค้าของเธออยู่ด้านหลัง และพยายามเสพสังวาสเธออย่าง สะใจหนำใจ น้ำตาเธอร่วง เลือดเธอไหล น้ำกามของลูกค้าไหลทะลัก ทั้งหมดไม่ใช่สิ่งสวยงามครับ แต่มันแสดงความเป็นมนุษย์ มนุษย์เราจริงๆเป็นอย่างนั้นครับ ทุกวันนี้ อาจจะยังมีเลียวโกะอยู่ที่นครโตเกียว แค่ 20,000 คน หรืออาจจะ 100,000 คน แต่ผมเชื่อ ว่ามีเลียวโกะอยู่ในประเทศไทยทุกหย่อมย่า มากกว่า 500,000 คน ผมเชื่อ ว่ามีเลียวโกะ ให้บริการทางเพศอยู่ในเมืองไทยในแต่ละวันมากกว่า1 ล้านคน โดยไม่คิดเงิน ผมกำลังหมายถึงว่า มีผู้หญิงจำนวนไม่น้อย เสพสังวาสกับผู้ชายโดยไม่เก็บตังค์ ทุกวัน มีผู้หญิงไม่น้อยขายบริการทางเพศบนแผ่นดินไทย เก็บเงิน เลียวโกะ นางเอกผู้สวยงามแห่งกลกามและความรักผมสร้างเมื่อ 23 ปีที่แล้ว นับถึงวันนี้ เลียวโกะยังมีชีวิตอยู่ และผมเชื่อว่าในอนาคตอันไกลแสนไกลอีกพันปีหมื่นปี เลียวโกะหรือผู้หญิงขายบริการยังคงเดินอยู่บนถนนกามราคะ ยังเดินอยู่บนถนนโลกีอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ เหตุผลเพราะอะไรล่ะครับ เหตุผลเพราะ ตราบใดที่มนุษย์ยังไม่สามารถตัดกิเลสละกิเลส ตราบใดที่มนุษย์ยังเป็นคน เรายังมีโลภโกรธหลงมีตัณหามีราคะมีความต้องการ เรามีความต้องการในทางเพศ เราหลีกเลี่ยงมันไม่ได้ แต่เราสามารถเดินหน้าเข้าหามันได้เข้าใจมันได้ ไม่ต้องไปพูดถึงความผิดถูก ไม่ต้องไปพูดถึงความดีชั่ว แต่แค่พูดเรื่องความจริง สังคมเราอยู่ได้เพราะพูดความจริง ไม่ได้พูดให้ผู้อื่นผิดไม่ได้พูดให้ตัวเองถูก อย่าพูดเอาดีเข้าตัวเอาชั่วคนอื่น ถ้าไปบอกว่าผู้หญิงคนนี้เป็นผู้หญิงโสเภณีหมายถึงเป็นผู้หญิงเลว จบ เขาขายบริการเพื่ออะไรครับ เมื่อ 25 ปีที่แล้วมีผู้หญิงขายบริการทุกสนามบินที่สถานทัพอเมริกันตั้งอยู่ ทุกวันนี้ มีคนขายบริการทางเพศ มีคนขายเสียง มีคนขายชาติ สำหรับผม TORANONG SRICHUA แล้ว ผมยืนยันครับ ผู้หญิงขายบริการทางเพศ ดูดีกว่าคนขายชาติขายแผ่นดินและดูดีมีศักดิ์ศรีกว่าคนขายเสียง พบกับผมในเบรกที่ 3 ขอบคุณครับ
โหไม่คิดเลยนะเนี่ยว่าแบบว่าอย่างคุณอาทรนงอ่ะกับการ make love อะ
มันจะแบบไม่เหมือนคนอายุ60ใช่ปะ
ใช่รู้สึกว่าแบบว่า
ฟิตมาก
แบบว่าการ make love ได้ทั้งตัวทุกส่วนเรียกว่าอานี่แบบว่า แข็งแรงมากทุกสัดส่วนเลยนะ
ใช่จริง
รู้สึกว่า คุณอาก็ไม่ถอยเลยนะคะ
คุณอาก็ สู้ตายมาก
เราจะต้องหันไปทาน
Big Love ด้วยเออ
Big Love สู้คุณอาได้
ใช่
ใช่นะ
มา fight กันดีกว่า
แสดงว่าแบบว่ามันบำรุงทุกสัดส่วนไงแล้วก็แบบว่าทางร่างกายกำลัง
มัน จะบอกบำรุงหน้าตาด้วยหรือเปล่า
ไม่แก่
<laughs> ใช่ เราไปทานบ้างดีกว่าเราจะได้แบบไม่แก่บ้างอะไรอย่างเงี้ย
ใช่แต่รู้สึกว่าเรายังอยู่แค่นี้ไงแต่ก็ไปสู้คน60
เราจะได้ฟิตฟิตใช่ไหม
ใช่ แต่ว่า นั่งคุยนานไม่ได้ละต้องเข้าไปต่อแล้ว
ก็ โอเคปะ
เดี๋ยวจะไม่ทันสว่าง
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารบิ๊กเลิฟมีส่วนผสมจากผงถั่งเช่า เบต้ากลูแคน สารสกัดเห็ดหลินจือ สารสกัดมะขามป้อม สารสกัดพริก เพื่อสุขภาพที่ดีเลิศสำหรับผู้รักสุขภาพ และมีสุขภาพเพื่อความรัก สนใจสั่งซื้อผลิตภัณฑ์เสริมอาหารบิ๊กเลิฟสอบถามที่ 084-460-4097 087-055-6002 080-427-1109
ผมได้เล่าให้คุณผู้ชม รับทราบแล้วว่าการถ่ายทำภาพยนตร์เรื่องกลกามแห่งความรักที่นครโตเกียวเมื่อ 23 ปีที่แล้วเป็นเรื่องที่ยุ่งยากมาก แต่กระบวนการการผลิตภาพยนตร์หรือวิธีทำภาพยนตร์ของผมนั้นก็ไม่เหมือนใครที่ไม่เหมือนใครนี่เพราะผมไม่ได้จบสถาบันการศึกษาเกี่ยวกับการสร้างภาพยนตร์มาก่อน ผมเรียนสถาปนิก ผมชอบเขียนรูป ผมเขียนบทละครเวทีมาเยอะมาก ผมเล่นละครข้างถนนมาก่อน ผมชอบปั้นแกะสลักดออิ่งภาพ ชอบออกแบบตึกรามบ้านช่อง ชอบเขียนบทกวีชอบเขียนหนังสือทั้งหมดทั้งมวลรวมกันมา สู่ถนนของการเป็นผู้กำกับภาพยนตร์เพราะฉะนั้นเมื่อผมไม่มีทฤษฎีในการกำกับภาพยนตร์ผมถึงมีวิธีทำที่ไม่เหมือนผู้กำกับภาพยนตร์ส่วนใหญ่ในโลกนี้ ยกตัวอย่างเช่นถ้าเผื่อผมจะทำเรื่องโสเภณีผมก็ต้องศึกษาโสเภณี ผมต้องสัมผัสโสเภณี ผมต้องคุยกับโสเภณีให้ลึก ผมต้องแทรกตัวเองเข้าไปในโสเภณี ผมต้องกัดกอดจูบเจ็บ รู้สึก ร่วมกับผู้หญิงโสเภณี เพื่อจะให้รู้ว่าจริงๆแล้วเธอรู้สึกอะไร เราต้องแสวงหา ผู้หญิงโสเภณีก็เช่นกัน คนเราที่จะให้ผู้ชายไม่รู้จักกันมาก่อน คนแปลกหน้า เหม็นเหล้าเมายาเหม็นกลิ่นตัว แล้วก็ หยาบคายสกปรกลามก เข้ามาชำแหละเข้าไปในสู่ร่างกายของเรา แล้วก็พ่นพิษทิ้งไว้ แล้วก็เดินจากไปพร้อมกับเศษเงิน ผมต้องหยิบอารมณ์ตรงนี้มาให้ได้ ในฐานะที่เป็นคนเขียนบทภาพยนตร์และผู้กำกับผมก็ต้องทำแบบนี้ นักแสดงของผม ทั้งนักแสดงนำนักแสดงตัวประกอบผมก็ต้องสัมผัส คุณดารินกรสกุลก็ต้องมาฝึก ปรือกับผมเป็นเดือน เราต้องมากอดกันจูบกันสัมผัสกัน นี่นะมันเป็นอย่างนี้นี่มันเป็นอย่างนี้คุณรู้สึกอย่างนี้ไหมคุณอย่างนี้ไหม ผมไม่สามารถได้บอกว่านี่ถ้าคุณเป็นทนายคุณทำแบบนี้ ถ้าคุณเป็นนายแพทย์คุณทำแบบนี้ถ้าคุณเป็นตำรวจคุณทำแบบนี้ถ้าคุณหญิงโสเภณีทำแบบนี้ไม่หรอกครับ ผู้หญิงโสเภณี100 คนก็ไม่เหมือนกัน มือปืน100 คนก็ไม่เหมือนกัน ทุกคนมี character มีความแปลกแยกแตกต่างกันอย่างชัดเจน เราต้องลุ่มลึก ซึ่ง มันเป็นวิธีการหรือกระบวนการทำงานของผมโดยตรงซึ่งผมก็ใช้วิธีการทำงานแบบนี้มามากกว่า35 ปี ถ้าผมจะกำกับหรือทำสิ่งใดผมต้องลงไปล้วงลึกเรื่องนั้น เพราะฉะนั้น มีฉากที่อยากจะเล่าให้น่าสนใจคือ คุณดารินกรสกุลหรือเลียวโกะเนี่ยต้องเมาแล้วก็เดินโซซัดโซเซอยู่บนถนนชินจูกุ ถ่ายเธอคืนแรก เธอทำไม่ได้ เมายังไงก็ไม่ใช่คนเมา ซึ่ง ผมรู้ว่าผมไม่มีทางกำกับหรือบอกเล่าอะไรเธอได้มากกว่า ไปซื้อเหล้า Black Label ให้เธอ1 ขวด แล้วขอร้องให้เธอดื่มมัน pure ๆเธอดื่มเหล้า Black Label หมดไปครึ่งขวด เมาครับ เมาแล้วก็พร้อมให้ผมถ่ายทำผมรู้ว่าวันนี้ผมต้องเสียคิวถ่ายทำทั้งหมดที่วางไว้ schedule ที่วางไว้ต้องถ่ายทั้งหมด5 ซีนต้องทิ้งหมดเพื่อเอาฉากเมาเหล้า เพราะเราต้องถ่ายตอนหัวค่ำเพราะว่าไฟที่ถนนเนี่ยยังเปิดอยู่ถ้าเกิน5 ทุ่มไปแล้วไฟมันก็จะน้อยลง คุณดารินกรสกุลก็เมาจริงๆ แล้วก็เดินโซซัดโซเซมาตามถนนโดยที่เรามี ทีมงานคอยดูแลไม่ให้รถชน คอยป้องกันเธอ เท่าที่จะทำได้ปลอดภัยที่สุด เธอเมาจริงๆแล้วก็ล้มลงบนกองขยะจริงๆแล้วก็อ้วกออกมาจริงๆ ผมไม่เรียกว่าการแสดงหรอกครับ ผมเรียกว่าความรู้สึกจริงๆจริงๆแล้ว ผมอยากให้นักแสดงของผมแสดงทุกอย่างเหมือนจริง ยกเว้นการร่วมเพศผมคงไม่ให้เธอร่วมเพศกับตัวละครจริงๆเพื่อจะถ่ายมาผมคงไม่บ้าจี้สะใจถึงขนาดนั้น แต่อะไรที่ไม่เกี่ยวกับความเกินไปความเกินพอดีผมจะลงมือทำการให้นักแสดง แสดงจริง หมายถึงว่ากรณีอย่าง ผมให้คุณดารินเขาเมาเนี่ย เมาจริงเพราะผมรู้ว่าเขาเมาปลอมไม่ได้ เพราะเธอไม่ได้เป็นนักดื่ม อีกประเด็นหนึ่ง ที่ผมกดดันนักแสดง ผมก็มีนิสัย ค่อนข้างจะผิดปกติอยู่นิดนึงคือชอบกดดันนักแสดง ผมต้องการให้คุณดารินกับคุณลิขิตมีแต่ความเกลียดชังสายตาเนี่ยต้องมีความเกลียดชังการที่คนเราจะแสดงความเกลียดชังทางสายตาเป็นเรื่องยุ่งยาก ไม่ง่ายครับ และโดยเฉพาะนักแสดงหน้าใหม่อย่างคุณดารินกรสกุลนั้นผมต้องกดดัน ผมสั่งทีมงานว่าผมไม่พอใจเธอในสิ่งที่เธอแสดงเมื่อวานนี้ผมต้องบอกว่าเธอไม่ควรทานอาหารเช้าผมต้องบอกว่าเนี่ยกลับไปเนี่ยถ้าเป็นไปได้ผมจะปรับแก้บทเธอให้น้อยลง แล้วก็บอกได้ว่าผมไม่ชอบสิ่งที่เธอทำ สิ่งที่ผมยัดเยียดกับทีมงานส่งไปยังห้องพักของเธอ หลังจากการพักการถ่ายทำในวันที่ผ่านมา ได้ผล ผมได้รับความเกลียดชังได้รับความข้องใจสักสายตาเพราะฉะนั้นเวลาผมกำกับหรือสั่งให้เธอมองที่กล้อง ผมจะใช้เทคนิคในการทำงานให้นักแสดงมีความรู้สึกโกรธเกลียดและไม่พอใจในสิ่งที่ตัวเองทำอยู่ สายตาออก ถามว่าอย่างนี้เธอควรได้รับตุ๊กตาทองไหม ถ้าพูดกันในแง่ฝีมือแล้วโอเคก็ไม่จำเป็นต้องรับเพราะว่าทุกอย่างเล่นจริงหมด แต่สำหรับผมแล้ว ผมต้องการนักแสดงได้เรียนรู้จริงสัมผัสจริงและมีอารมณ์ที่แท้จริงการเมคอารมณ์เป็นเรื่องวุ่นวายมากเพราะฉะนั้นถ้าเผื่อคุณผู้ชมท่านใดที่มีโอกาสได้ชมภาพยนตร์เรื่องกลกามแห่งความรักมาแล้ว หรือจะมีโอกาสได้ชมในโอกาสต่อไปหลังจะได้ดูเทปของผมเทปนี้ จะเห็นว่าสิ่งที่คุณดารินกรสกุลแสดงนั้นส่วนใหญ่มาจากความรู้สึกที่แท้จริงของเธอยกเว้นฉากเลิฟซีนเท่านั้นซึ่งการกำกับฉากเลิฟซีนหรือฉากร่วมรัก คนที่ไม่เคยเข้ามาดูการถ่ายทำฉากเหล่านี้ ส่วนใหญ่ จะมีความเข้าใจว่าการถ่ายทำฉากเลิฟซีนผู้หญิงกับผู้ชายเปลื้องผ้าแล้วก็ make love กันเนี่ยคงเป็นเรื่องสนุกสนานเฮฮาผู้กำกับหรือทีมงานคงมีความรู้สึกอารมณ์กระชุ่มกระชวยกันหวือหวาก็ยืนกันซีซาดไม่ใช่ครับ ทุกครั้งที่ผมกำกับฉากเลิฟซีนผมเครียด เครียดดีกว่า กำกับฉากเฮลิคอปเตอร์ดิ่งเข้ามาแล้วก็ทิ้งระเบิดแล้วก็ยิงแล้วก็มีนักรบฆ่ากันในสงครามเวียดนามในสงครามกัมพูชาครับ มันเครียดครับ เพราะอารมณ์ความรู้สึกความลุ่มลึกของนักแสดงที่แสดงออกมาถ้าไม่ได้ดังใจเรา มันเป็นเรื่องที่ ไม่น่าพอใจ และผมก็จะแสดงออกเลยว่าผมไม่พอใจ การที่นักแสดงจะกอดจะจูบกัน การที่เขาจะเปลือยตัวกันเขาก็ไม่ได้ทำง่ายๆทุกคนก็รักนวลสงวนตัวกันทั้งนั้นนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อทุกคนรักนวลสงวนตัวทุกคนก็มีความรู้สึกต้องปิดบังต้องซ่อนเร้นเขาก็ไม่สามารถแสดงอารมณ์ออกจริงๆออกมาได้ ความรู้สึกของตัวละครเขาไม่ใช่โสเภณีแต่ต้องรับบทโสเภณี เขาก็จะเถียงอยู่ในใจตัวเองต่อสู้ในจิตใจตัวเองว่าฉันไม่ใช่โสเภณีฉันทำอย่างนี้ไม่ได้ ผมต้องคุยกับคุณดารินกรสกุลว่าคุณเล่นฉากเลิฟซีนกับญี่ปุ่นคนนี้ได้ไหม คนนี้นะเขาจะยกขาคุณขึ้นสองข้าง คนคนนี้นะเขาจะอุ้มคุณใส่เอวแล้วเดินรอบห้องคนคนนี้นะเขาจะจับคุณโก้งโค้งแล้วกระแทกจนคุณร้องเสียงหลง คุณรับได้ไหม ซึ่ง นักแสดงนำหญิงของผมก็ตอบว่า ถ้าไม่มีการ make love จริงทำได้หมด ผมชื่นชม ผมคารวะนักแสดงครับ โดยเฉพาะคุณดารินกรสกุลได้ให้ความร่วมมือสมอย่างยิ่งแล้วที่เธอประสบความสำเร็จและดัง แค่แสดงภาพยนตร์เพียงเรื่องนี้เรื่องเดียว เพราะการให้ความร่วมมือและเข้าใจว่าสิ่งที่เธอทำนั้นมันไม่ผิดกฎหมาย มันไม่ได้ผิดศีลธรรมอะไรมันเป็นการสื่อความหมายในหน้าที่ของนักแสดงที่ดีเท่านั้นเอง เมื่อเล่นบทผู้หญิงโสเภณีคุณต้องมีจิตใจความรู้สึกเป็นโสเภณีจริงและฉากเลิฟซีนทุกฉากในภาพยนตร์เรื่องกลกามแห่งความรักคุณดารินทำออกมาได้สมเหตุสมผล ร้องไห้เจ็บปวดคืนขมและก็เสียวความรู้สึกพอใจพึงพอใจตื่นเต้นและทึกใจเธอทำออกมาได้หมด แต่น่าเสียดายครับ ความที่ขีดของกองเซ็นเซอร์ภาพยนตร์ไทยก็มีขีด ตามกฎหมาย สมัยก่อนเราไม่มีคำว่าเรท R เรท X เราไม่มีเรทอายุ 20 ต่ำ 18 16 เราไม่มีครับภาพยนตร์ทุกเรื่องถ้ามีฉากเห็นอวัยวะเห็นหัวนมหรือท่าร่วมเพศถูกตัดหมด เพราะฉะนั้นภาพยนตร์เรื่องกลกามความรักซึ่งมีฉากเลิฟซีนมากถึง15ฉาก ถึงได้ถูกตัดลดทอนลงมาเหลือแค่8ฉากและใน8ฉากนี้ทำเพื่อให้เข้าใจนั่นว่านี่นะแค่นี้นะแค่นี้นะซึ่งถูกตัดออกไปน่าจะอยู่ประมาณ 80% ของสิ่งที่ผมถ่ายทำมาเสียดายครับของพวกนั้นก็ทิ้งน้ำไปแต่สาเหตุว่า แต่ถ้ามีคนถามว่าแล้วผมรู้ไหม ว่าเมื่อถ่ายทำมาแล้วจะต้องถูกตัดนี้ ผมทราบดีครับแต่ว่าผมก็ตั้งความหวังว่าภาพยนตร์นี้จะต้อง ถูกนำไปจัดจำหน่ายทุกมุมโลกทั่วโลกเพื่อจะเอาเม็ดเงินมาสร้างภาพยนตร์เรื่องต่อไปของผม ผมก็จะเป็นต้องถ่ายฉากเหล่านั้นไปแล้วก็นำเสนอไปทั่วโลกโดยฉากบางฉากที่ไม่สามารถดูได้ในประเทศไทย วันนี้ ที่ผมหยิบเบื้องหลังเฉาะหนัง R ผ่าฉาก X เน้นเรื่องกลกามแห่งความรัก ใช้เวลาถึง23 ปีนะครับกว่าผมจะมีโอกาสมานั่งพูด ความจริงสิ่งที่ผมทำในวันนี้23 ปีเป็นระยะเวลาที่นานพอเพราะไม่เคยมีสื่อมวลชนคนไหนมานั่งถามผมคุณทรนงทำกลกามแบบนี้ทุกคนจะมาถามว่าคุณทรนงคุณสร้างภาพยนตร์เรื่องกลกามความรักเพราะมีฉากโป๊ฉากนี้โป๊ดีนะโป๊ที่คุณทำหนังโป๊คุณทำหนัง R คุณทำหนัง X คุณเป็นผู้กำกับหนังโป๊เหรอ ผมสะเทือนใจ ด้วยเหตุนี้ผมถึงใช้รายการเฉาะหนัง R ผ่าฉาก X มาเปิดเผยความในใจที่เก็บกดมาตลอดระยะเวลา 23 ปี ผมต้องการนำเสนอและเคลียร์ความรู้สึกผมว่า แม้ว่าผมจะมาจากผู้กำกับภาพยนตร์สงครามผมจะมาจากผู้กำกับทำหนังบู๊ตลอดชีวิต แต่เมื่อผมมากำกับภาพยนตร์เรื่องกลกามแห่งความรักและสวรรค์ชั้นเจ็ดภาพยนตร์แค่2เรื่องเปลี่ยนภาพพจน์ผมทั้งหมด ไปสู่การเป็นผู้กำกับหนัง R ผู้กำกับหนังโป๊อย่างเช่นทุกวันนี้ ผมสร้างสถานีโทรทัศน์ดาวเทียม Love Channel เป็นสถานีแห่งความรักเป็นสถานีแห่งความสุข เราจะพูดถึงความรักเราจะนำเสนอเรื่องของความรักเรื่องของความสมานสามัคคีและก็เรื่องกามารมณ์ แต่เราไม่ได้เสนอเรื่องเซ็กทั้งหมด24ชั่วโมง เพราะถ้าเผื่อผมจะทำเช่นนั้นผมคงสร้างช่องสถานีโทรทัศน์ Sex Channel ไปเรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้น Love Channel ก็คือภาพลักษณ์ใหม่ของผมซึ่งผมพยายามจะพิสูจน์ตัวเองสร้างภาพพจน์ตัวเองให้ชัดเจนว่า ผมเต็มใจเป็นนักรักผมไม่ใช่นักรบ ผมไม่ได้มีชีวิตอยู่เพื่อทำร้ายผู้อื่น ผมไม่ได้มีชีวิตอยู่เพื่อก่อสงครามเพื่อเข่นฆ่าเพื่อทำให้ผู้อื่นเจ็บปวด ผมภูมิใจและดีใจ ว่าสิ่งที่ผมทำนั้นให้ความสุขกับผู้อื่นและทำให้ผู้อื่นมีความสุข